สวัสดีครับ อ่า วันนี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการนะครับ มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการขายของกันหน่อยเนาะ วันนี้นะครับ ขายของวันแรกเลยเปิดร้านนะ แล้วก็ถูบ้านนะครับ ก็คือประมาณนี้เลยนะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง อ่า ที่ท่านผู้ชมตอบมานะครับว่า เอ่อ เขาเรียกว่าการขายของเนาะ มันก็จะมีสัจจะหน่อยนะครับ โอเคไหม อ่า ก็คือขายของ ขายของตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมได้มาสองร้อย ลูกค้าโอนมาให้สองร้อยใช่ไหม บางทีเราไม่รู้นะครับ เราไม่รู้ว่าลูกค้าโอนมาให้สองร้อย เข้าบัญชีธนาคารของเรา อย่างเช่นโอนเข้าบัญชีธนาคารผมธนาคารนี้นะครับ ไม่ไม่รู้ของท่านผู้ชมเป็นธนาคารอะไรนะครับ ของท่านผู้ชมจะได้ประมาณเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่า อ่า แต่ที่แน่ๆนะครับ ต้องเอาเงินไปลงทุนนั้นๆก่อนนะครับ อายุสิบห้านะ เราจะเอาเงินไปลงทุนอะไร อย่างเช่น เอาไปซื้อของในนั้นก่อนนะครับ เอาเงินไปซื้อของกิน เอาเงินไปลงทุน รับจ้างอะไรก่อนนะครับ เอาเงินไปทำปะเงินปั้นปันผลนะครับ ก็จะประมาณนี้กันเลยเนาะ อ่ะ จะให้ดูอันนี้นะครับ ที่เราจะมาพูดวันนี้นะครับ อ่ะ ก็คือ มันก็จะมีหลายช่องเลยนะครับ ที่มันสามารถหาเงินได้นะ แต่ช่องผมเนี่ยไม่ทำเกี่ยวกับหาเงินนะครับ โอเคไหม การหาเงินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย แล้วทีนี้มันก็จะมันเป็นสิ่งที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ แต่ว่าควรทำแบบอย่างละเอียดนะครับ ถ้าเราทำแบบเล่นๆเนี่ย มันก็ YouTube มันก็จะบล็อกช่อง และตำรวจมันก็จะมาจับด้วยนะครับ โอเคไหม อ่า ก็คือเราอายุสิบห้าหาเงินได้ไหม อย่างเช่นดูคลิปของคนนี้นะครับ คลิปของคนนี้ คลิปเขานะครับ คลิปเขาจะเป็นทรงคุณค่าหาเงินนะครับ โอเคไหม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอันนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเราหาเงินจากอันนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเราคุยแล้วก็ต้องรวยนะครับ ต้องรวยแบบนี้นะครับ คุณเนี่ยทำแบบนี้ต้องรวยแน่นอนนะครับ โอเคไหม ถ้าคุณอายุสิบห้านะครับ วางแผนลงทุนได้เลยนะครับ หมายถึงว่าท่านผู้ชมต้อง ทำไอดีทำไอเดีย สุดเจ๋งเลย ไอเดียนายตัวเองเด็กอายุเก้าขวบอะไรนี่แหละนะครับ โอเคไหม หมายถึงว่าคุณต้องดูอะไรนี่แหละ นะครับหรือไม่มันมีเจ็ดวิธีที่หาเงินได้ง่ายๆนะครับคุณลองไปดูอันนี้ นะครับโอเคไหม อ่า คุณดูอันนี้ได้เลยนะ คุณดูอันนี้ คุณดูอันนี้นะครับ นี่ น้องๆหรือท่านผู้ชมนะ ถ้าพี่ๆอยากจะสนใจแบบอายุสิบห้า นะครับ บีมจะให้ ทุกคนเนี่ย มาดูอันนี้นะครับ มาดูแบบวิธีหาเงินเจ็ดวิธีหาเงิน นะครับมาดูกันเลยนะครับมันจะมีเจ็ดวิธีหาเงินนะครับอันนี้ผมได้มาสองร้อยใช่ไหมเอาสองร้อยเนี่ยไปลงทุน นะสองร้อยก็คือเอาไปลงทุนเอาไปลงทุนซื้ออะไรดีอะ ซื้อพวกเอ่อ ซื้อพวกลูกชิ้นซื้อพวกไส้กรอกแล้วพวกซื้อพวกไข่เจียว ข้าวญี่ปุ่นไม่สั่งนะครับมันเปลืองตังค์นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่า มันจะ มันจะไม่ทำการเก็บได้หลายมื้อนะครับ เคลียร์ไหมเงินในบัญชีเนี่ยเราออมไว้ไปเลยออมเรื่อยๆนะครับมันก็จะประมาณนี้เลยนะโอเคไหมเงินในบัญชีของเรานะครับเงินในบัญชีของเราก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถ้าเราอยากจ่ายหนี้เราก็ต้องเอาอันนี้มานะครับ <coughs> เจ็บคอเนี่ยนะครับอันนี้ผมอธิบายจนเจ็บคอนะ หรือถ้าผู้ชมยังไม่เข้าใจอีกผมก็อธิบาย เอ่อ ไม่พูดเยอะแล้วนะโอเคไหม อ่า เอาสองร้อยนะครับสองร้อยคูณ สองร้อยคูณสามสิบ สองร้อยคูณสามสิบก็จะได้เท่ากับ หกพัน ถ้าขายของได้สองร้อยก็จะได้ หกพัน เลย นะครับ หมายถึงว่าคูณสามสิบไปเลย นะครับท่านผู้ชมก็จะได้ หกพัน นะครับหรือถ้าคุณผู้ชม อยากจะขายของ ให้ได้ประมาณสามร้อยบาทให้ถึงแสนหนึ่งทำยังไง ก็มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ คลิปนี้จะมีคำตอบให้ถึงแสนหนึ่งกันเลยนะครับก็คือ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อย นั่นเองนะครับก็ได้แสนหนึ่งพอดีนะครับโอเคไหม คลิปนี้ก็ต้อง หมั่นเรียนรู้ได้ นะครับนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะทำคลิป อีบุ๊ก ให้นะครับ อีบุ๊ก เนี่ยมันทำยากแน่นอนครับโอเคไหม อีบุ๊ก มันต้องหารายได้เสริมทำเนี่ยหนังสือขั้นต่ำเนี่ยอยู่ที่ สามพัน บาทนั่นเองนะครับมันก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับโอเคครับก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ